ซึ่งจากกรณีของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้บุกค้น สิบเอ็ด จุดเพื่อการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้ถูกแจ้งความในการเป็นคดีที่เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งหรือการปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจากความผิดที่ได้เกี่ยวข้องโดยการกล่าวหาว่ามีการใช้ทองคำแท่ง สองร้อยสี่สิบหก บาทในการติดสินบนของกรรมการปปช.เพื่อการวิ่งเต้นในคดีที่อยู่ในการพิจารณาของปปช.โดยล่าสุดพบความคืบหน้าว่ากรรมการปปช.คนดังกล่าวนั้นมอบอำนาจให้กับทนายความเพื่อเข้าแจ้งความกองปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับตัวของพลตำรวจเอกภาคภูมิอดีตนายตำรวจคนดังลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งจากฐานการแจ้งความเท็จและการกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นนั้นได้รับโทษทางอาญาซึ่งในขณะที่ทางด้านของทนายความได้พาผู้เสียหายคนที่ติดตามกรรมการปปช.นั้นแจ้งความกับตำรวจของสน.บุปผารามซึ่งหลังจากที่ตำรวจภูธรภาคสี่นั้นอุ้มไปวางไว้แนวทางปรักปรำคำให้การคดีเพื่อการใส่ร้ายกรณีของการรับสินบน